สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแนะวิธีการโม modify ครับ ตู้เชื่อม เทนย่า รุ่น เอ็ม เอ็ม เอ สี่ร้อยยี่สิบ โม เพื่อจะให้มัน ชาร์จแบตได้นะครับ มัน เครื่องตู้เชื่อมเนี่ยเวลาเราเปิดเครื่องมาปุ๊บมันจะลดโวลต์ไม่ได้ครับโวลต์มันจะอยู่ที่ ห้าสิบโวลต์ขึ้นนะครับ เราต้องโมให้มันลดโวลต์ได้เราถึงจะชาร์จแบตได้นะครับ ทีนี้วิธีโมมาพูดถึงวิธีโมกันเลยดีกว่านะครับของเทนย่ารุ่นนี้รุ่นเฉพาะรุ่นนี้นะครับรุ่นอื่นผมไม่รู้นะครับ เครื่องนี้ซื้อมาพันกว่าบาท เตือน เตือนเพื่อนๆนะครับเวลาเช็คหาไฟห้าโวลต์เพื่อจะมาเลี้ยงจอตัวนี้นะครับ ห้าโวลต์เอาไฟห้าโวลต์มาเลี้ยงจอตัวนี้นะครับ ผม แขน ผมไม่ค่อยดีนะครับแขนมันหักก็เลยจับไอ ตัววัดมิเตอร์มัลติมิเตอร์ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับนี่ครับผมเช็คอยู่แถวๆนี้ แถวช็อกเก็ตตัวนี้นะครับ มัน พลาดนะครับผมผมทำพลาดเช็คแล้วขาไม่โดนไปถูกกันนะครับ ช็อต นี่ ตัวไหนช็อตเลย ทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ที่อยู่กับหน้าจอ หน้าจอตัวนี้นะครับหน้าจอตัวนี้ทรานซิสเตอร์ที่อยู่กับหน้าจอตัวนี้ช็อตอ่ามันหายไปไหนละ หน้าจอดับไปเลยนะครับหน้าจอตัวนี้ดับไปเลย หน้าจอของตัวนี้ดับไปเลยผมทำช็อตไปแล้วแต่ไม่เป็นไรครับช็อตก็ถอดออกไม่ใช้ <laughs> ไม่ต้องใช้ก็ได้ครับหน้าจอตัวนี้ แต่ปุ่มพวกนี้ยังปรับได้นะครับแต่ต้องเราต้องถอดเราต้องถอดทรานซิสเตอร์ตัวที่ช็อตออกนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถอดออกเนี่ย เครื่องมันจะ ตัด protect จะทำงานนะครับ คือเครื่องจะจะไม่ทำงานเลย เราต้องถอดตัวที่ช็อตออกก่อนอย่างทรานซิสเตอร์นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์สามขา ผมวางไว้แถวนี้ไปไหนแล้ว จะให้ดูสักหน่อย โอ้นี่ครับ มันหล่นอยู่นี่ นี่ครับเป็นทรานซิสเตอร์แบบนี้ อยู่ที่หน้าจอตัวตัวนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้ นะครับ ติดอยู่กับแผ่นปริ้นตัวนี้นะครับ นี่ครับทรานซิสเตอร์ที่มันช็อตนะครับ ผมพลาดวัดพลาดนะครับ วัดหาไฟห้าโวลต์นะครับ ที่เพื่อที่จะมาเลี้ยงจอ วัดโวลต์วัดแอมป์ตัวนี้นะครับ มันพลาด ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เลยช็อต เครื่องเลย ไม่ทำงาน ตัด ก็เลยต้องถอดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ออก หน้าจอวัดแอมป์ตัวนี้ก็ดับ ดับก็ไม่เป็นไรนะครับ มีตัวนี้มาแทน ทีนี้จะ พูดถึงการโมเลยนะครับ ที่จริงเราไม่ต้องถอดออกก็ได้นะครับ พวกนี้ อ่า สิ่งสำคัญก็คือ นี่ครับ เขาเรียกว่า วอลลุ่มทดรอบ วี อาร์ ทดรอบนั่นเอง หาซื้อนะครับ ใน Lazada หรือว่า Shopee ก็มีนะครับ มีเยอะอยู่ ไม่แพงครับ ผมซื้อมานี่มัน ร้อยรวมค่าส่งแล้วร้อยยี่สิบห้าบาทประมาณนี้ การที่เราจะโมนะครับ หรือว่าปรับแต่งให้มันชาร์จแบตได้นะครับ สังเกตดูนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวหาอะไร นี่นะครับ ไอ ซี ตัวนี้ ส่วนมากมันจะเป็น ไอ ซี เบอร์อะไรนะ ผมลืมไปละ นี่แหละครับ ไอ ซี ตัวเนี้ย ขาที่เก้านะครับ วิธีนับขานะครับ มันจะมีจุด จุดอยู่ตรงบนหัวตัว ไอ ซี นะครับ มีจุดอยู่ นั่นคือขาหนึ่งนะครับ นับมานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขาเก้าอยู่ขาฝั่งนี้ครับ นับจาก จุดหัว ไอ ซี นะครับ นับลงมาครับ ไอ ซี ตัวนี้ข้างละแปดขานะครับ อันนี้แปด เก้า ขาที่เก้านะครับ เน้นนะครับ ขาที่เก้านะครับ ไล่ลายปิ้นหรือว่าจะไปจ้ำที่ขาเลยก็ได้นะครับ จ้ำสายออกมานะครับ มาเข้า วี อาร์ ทดรอบนะครับ ขากลาง ย้ำนะครับ ขากลางนะครับ ออกจากขาเก้านะครับ ของตัว ไอ ซี เฉพาะรุ่นเทนย่านี่นะครับ ของเทนย่านี่รุ่นอื่นผมไม่รู้นะครับ ตัวที่นี้จะตัวเล็กมากนะครับ ตัวเท่าฝ่ามือ ตู้เชื่อมตัวเท่าฝ่ามือเล็กๆ พื้นที่ก็น้อยนะครับ มาเข้าขากลางนะครับ แล้วขานี้ไปไหน ขานี้ก็ไปลงกาวครับ กาวนี้ผมเชื่อมข้างหลังเลย จุดนี้นะครับ เป็นกาว เป็นขาของ C ตัวนี้นะครับ เป็นไฟลบ เข้าตัวนี้เลย เป็นกาวครับ วี อาร์ ตัวนี้เป็น วี อาร์ ทดรอบนะครับ หมุนไปเรื่อยๆครับ แต่มันก็สุดอยู่ครับ สุดแล้ว แต่มันจะเป็น วี อาร์ ทดรอบ ปรับโวลต์ได้ละเอียดนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เรา เราใส่เข้าไปนี่ตอนนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ผมโม่เสร็จแล้วนะครับ อ่ะ เอานี่ก่อน เอาจอวัดโวลต์วัดแอมป์ตัวนี้ก่อน จอวัดโวลต์วัดแอมป์ตัวนี้นะครับ ที่จริงผมว่าจะเอาไฟดึงไฟจากตรงนี้มาเลี้ยงจอห้าโวลต์เนี่ย ทีนี้มันช็อต ผมก็เลยขี้เกียจไปให้มันช็อตอีกเพิ่มอีกก็เลย เอา IC เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ เป็น IC เจ็ดแปดศูนย์ห้า IC แปลงไฟจากไฟ สิบสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับ เอามาดึงไฟจาก สิบสอง โวลต์ เอ สิบสอง โวลต์จาก S จาก C ตัวนี้นะครับ ขาหนึ่งนะครับ IC เจ็ดแปดศูนย์ห้า นะครับ ไฟเข้าอยู่ที่ขาหนึ่งนะครับ ขาที่สองนี่เป็นกาวลงกาว ตัวนี้มาลงกาวนะครับ แล้วก็ไฟออกมันจะอยู่ที่ขาสามนะครับ ออกมาห้าโวลต์ เอามาเลี้ยงจอตัวนี้นะครับ นี่ครับ กาว กาวนี้ขากลางนะครับ กาว อันนี้ไฟบวกห้าโวลต์ อันไฟสิบสองโวลต์ก็เราก็จำขาแรกลงไปที่ลายปริ้นเลยนะครับ แค่นี้เราก็มีไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็เส้นสีเหลืองที่มากับจอวัดโวลต์วัดแอมป์ครับ ใส่ที่ไฟบวกของตู้เชื่อมนะครับ ไฟบวกใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไป ตัวนี้ก็ปล่อยไว้ปกตินะครับ แล้วก็ตู้ตัวนี้โมเสร็จแล้วมันก็จะเชื่อมได้ด้วย แล้วก็ชาร์จได้ด้วยนะครับ เอาครับ ทีนี้มาลองเปิดดูกันนะครับ เสียบปลั๊ก ไฟผมเอามาจากนี่นะครับ ชุดโซลาร์เซลล์ แผงอยู่นู่นนะครับ แผงตั้งอยู่ตรงนู้น ผสมผสมไฟบ้านนะครับตัวนี้ เอามาลองเปิดดูกันนะครับ ทำงานแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าจอผม ไม่ติดแล้วดับ ช่างมัน ไม่เป็นไร ไม่ไปสนใจมัน เพราะ ตัวนี้เป็นตัวปรับแอมป์ในการ ที่จะ เชื่อมนะครับ เพิ่มแอมป์ตอนชาร์จก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนชาร์จนี้เราก็ต้องดูให้ดีนะครับ เดี๋ยวแบตพัง อย่าเพิ่มเยอะนะครับ ต้องดูที่แอมป์ตัวนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ไฟขึ้นที่สามโวลต์นะครับ สามโวลต์ คือเราปรับปรับโวลต์ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ปกติจะไม่ขึ้นสามโวลต์นะครับ ปกติจะขึ้นที่ห้าสิบกว่าโวลต์ ดูนะครับ ผมลองหมุนดู ค่อยๆหมุนนะครับ ขึ้นไปนะครับ ห้า โอ้ ขึ้นไปทำไมขึ้นไปเยอะจังเลย ขึ้นไปที่ แปด สิบโวลต์เลยเหรอ เดี๋ยวลองเอามิเตอร์มา เช็คดูดีกว่า